สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ สวัสดีไปยังทีมงาน อ่าตอกิตติโชคนะครับ หรือว่าเสี่ยเต๋านะพี่น้อง วันนี้ โรงงานทางอำเภอเสรภูมิเฮาครับ อ่า แถว หลังธกสนี่แหละพี่น้อง อ่าแถวโรงเรียนศิลานครนะครับ แลนดิน ถมที่ อ่า หรือว่าแลนไปถมไหลทาง ถนนซีเลนนะครับ ก็ ไกลประมาณจักห้ากิโลได้อยู่มั้งพี่น้อง ไปทางบ้านดงประเสริฐเฮานะครับ โอ้ไงกุบเลยพี่น้องเอ้ยดินแห้งทั้งหลาย อ่าผู้เทอยู่ ใกล้ๆบ่อนี่ก็มีนะครับอ่าเสียนุ เอาร้อยสิบห้านะครับเอ็นพีอาร์ นี่ ติดสโลว์พร้อมพี่น้องนี่ขึ้นบ่อนี่โอ้ยสองร้อยไอครับ นี่นิ่มๆเลยครับ แล้ว ทางอยากเป็นคืนเป็นบ่อจังน้อยพี่น้อง อ่า ห้อยรถเจียวนะครับ เอาพี่ล็อกครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา นี่ ป๋านดนะครับ อ่าอยู่กับ Kobelco นะครับ เอช เค สองร้อย super x m นะครับ ใส่เครื่องยนต์ฮิโน่พี่น้อง สี่สูบ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เจ โอ ห้า อี ขีดที่ จี อ่า อ่า สัญญาณเตือนภัย <laughs> ไงกุ๊บที่พี่น้องเอ้ยคุณ ไงทวนทวนมากครับ ร้อยห้าสิบห้าแรงมาพี่น้อง นะครับ อ่า super x m น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตัน นะครับใบแท็กนี่แปดสิบเซนนะครับ อ่าสำหรับใบแท็กเพิ่น ใส่ลูเลอร์แกนลูกแคเรียสองตัวนะครับ สำหรับปุงจีก็ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับพี่น้อง อ่าโอเคก็ใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับปุงจี อาเสียนูดัมซิ่งครับ อ่านี่พี่ล็อกนะครับร้อยเก้าสิบห้าแรงมาเทอร์โบ ยังรอเหมือนเดิมครับสำหรับเสียนุนี่ แต่ว่าบอลลั่นครับ <laughs> อดีตเคยรั่นนะครับ อ่าเคยรั่น โอ้ดินแข็งพอสมควรนะครับอ่าลอก ลอกเอาหนานะครับหนาก็อยากแข็งอยู่พี่น้องมันเป็นดินท่ามดินเหนียวนะครับ อ่า อยากเป็นก้อนอยู่ขอรอแค่แลจังหน่อย อ่า อ่าผมกี่หาฟันนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ทีมงานตอกิตติโชคนะครับ เสี่ยเต๋า ทีมงานเพิ่นทั้ง บ้านแฮนะครับ เอา อ่ามีเสียนุเทอยู่ปากบ่อผู้เดียวนะครับเพราะว่ารถเสียนุนี่ว่า อ่าความร้อนขึ้นนะครับก็เลยบ่แล่นไกลน้ำมูนะครับอ่าแล่นอยู่จ่อๆนี่ครับเทอยู่ปากบ่อนี่ อ่าเหมาคนเดียวเลยครับปากบ่อ อ๋อ เออ เอา เอฟ ซี ซุปเปอร์เซียนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับ นี่ก็ลั่นกันเลยทีเดียวด้วยครับ แต่ว่าเมื่อนี้เบิดสิทธิ์ลั่นนะครับ ทางอยากแกนอยากแข็งนะครับต้องยอมไปพี่น้อง เอ้ยอยากแข็งอยู่พี่น้องเบิ้งรถแมคโครงัดขึ้นมานะครับเป็นก้อน โลเคเลเลย อ่า บึ้ม อ่าอยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง เห็นผู้ผู้จาสุวิสุน้องได้ฟังกันคือเก่านะครับ ถือกถือใจก็ กดติดตามให้นับในเด้อพี่น้องกดให้กำลังใจนับเนี่ย เออ อึบ อืม แล่นไปถมที่ทางบ้านดงประเสริฐนะครับ อ่าถมไหลทางอ่าถนนซีเลนน้ำนะครับ โอ้ เมื่อนี้หลายมองพี่น้อง อ่าผู้เทอยู่เลาะปากบ่อเลาะ อ่าแมคโครอยู่นี่ก็มีนะครับ เสียนุจัดคนเดียวเลยเมื่อนี้เหมาคนเดียว แต่ว่าอีกทีมงานเพิ่นก็ไปพุ่นละครับอ่าระยะทางก็ห้ากิโลพุ่นละพี่น้อง เที่ยวเท่าใดบุบ่ได้ถามเพิ่นซ้ำนะครับว่าเพิ่นแล่นกันเที่ยวเท่าใด อาซุโม่ครับ เอฟ เอ็ม สองสองเจ็ด เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้าครับ เออพอ ลั่นลั่นครับนี่ อืม แข็งพอสมควรครับเบื้องแล้ว ครับ ดินเหนียว อยากแข็งอยากแก่นอยู่ อ่าลอกบางพร้อมเนาะครับ ทีมงานตอกิตติโชคนะครับ เท่าแก่เตา เออ ไป เออ แรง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  ไปเดี๋ยวไปเบิ้งหมองเทกันพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับเนิร์ดๆมองนี่อยากเนิร์ดจักหน่อย เออ ไปตามไปเบิ้งกันนะพี่น้อง เดี๋ยวพอกันมองเท่พี่น้อง
ไว้ได้เก้าสิบ
นี่บ่ โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
เก้าสิบ มันนี่สามสิบห้าสามสิบหกเที่ยวสี่สิบกว่าเที่ยว
ว้ายผู้เดียว
เออ
โอ้โห
ก็อยู่เขาไหนเดี๋ยว
สบายสบาย
แล่นเที่ยวนี้บ่ได้เท่านี้
<laughs> ปลาเกียรแล้วหรอวะ อ๋อ ครับ โอ้เสียโนหมันตัวนี้มื้อนี้ ฟันผู้เดียวนี่มองนี่เก้าสิบเที่ยวครับ แต่ว่าเสียโนฟันไปแล้วสี่สิบเที่ยว โอ้ แบบนี้ต้อง ต้องเลี้ยงฉลองยังไงเอา เออ เออ รถแรง เอา เออ อ่ะเล่นอยู่คนเดียวครับเสียนุมื้อนี้ อ่าบ่ได้ไปทางพุ่นน้ำมูนะครับ ฟันไปสี่สิบแล้วโอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด งามงามรอๆเท่ๆครับนี่ นี่แม่ ว่าธรรมดาครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ของป่า เพิ่นล่อถล่มดินอยู่นี่นะครับ ติดเวทท่วงล้อพร้อม แจ่มขนาด คูโบต้าเจริญชัย
มีบ้างไงเนี่ยอัดเลี้ยง ใครใคร
แล้วเบิดอบป่าอัดเพียง ฟันไปหลายไปไหนปีนี้หลายแสน
สามหมื่นกว่าไอ้สามหมื่นกว่า
โอ้
สามหมื่นกว่าก้อน
โอ้มันสิธรรมดาป่ะนี่ สามหมื่นกว่าก้อน
ก้อนละสิบสี่ สามหมื่นสองสามหมื่นสาม
โอ้ฟังเอาพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วจากอัดเฟียงเพิ่นก็ มาเกียดินน้ำรถดำต่อครับ ป่า อ่าลูกชายเพิ่นก็ไปครับ ขับกับรถดำ ไปทางไหนบุ้มบ่นี่
เสียพ้น
อยู่กับเสียพ่นบ่
เมืองไทยดั้มซิ่งมาสั่น
เอออยู่กับเสียพ่นพุ่นละ
มันบ่มีรถนะ
เสียปิ๊กดัมซิ่ง อ่ะสำหรับมื้อนี้ลาอำลาพระจากกันสักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชม ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการรุ่งเรืองมั่นคงนะครับ สวัสดีครับ
มาคือกันครับ เสียลงมานี่ถ้าบ่นั่นน่ะ คุณมีปัญหาเลยมัน
อืมสบายแล้วเล่า
เอ้ยสี่สิบขึ้น
ครับ